สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ชายแดนสระแก้วกัน คือเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นทางคลิปวิดีโอภาคสนาม แล้วก็รายงานข่าวที่ลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย
ค่ะ ซึ่งปกติเรื่องแบบนี้เรามักจะเห็นแค่ภาพจากฝั่งเดียวนะคะ คือฝั่งปฏิบัติการทางทหาร
ใช่ครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังปฏิบัติการที่เข้มข้นเหล่านั้นเนี่ย ความเป็นจริงของคนที่นั่น เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
การที่เราจะมาสำรวจทั้งสองด้านไปพร้อม ๆ กันแบบนี้ จะทำให้เราเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้นมากเลยค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพที่มันทรงพลังที่สุดเลยดีกว่า ในคลิปวิดีโอที่เราได้มาเนี่ยเราจะเห็นทหารไทยกลุ่มหนึ่งกำลังกล่าวคำปฏิญาณก่อนเข้าปฏิบัติการในวันที่ แปด ธันวา
อืม บรรยากาศดูจริงจังมากนะคะ
จริงจังมากครับ แล้วก็มีเสียงทหารคนหนึ่งพูดขึ้นมาเลยว่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านเข็มนะครับ เราจะไปยึดพื้นที่มันให้ราบคาบไปเลย
โอ้โห
คือมันให้ความรู้สึกถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน แล้วก็ความมุ่งมั่นที่ชัดเจนมาก
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ภาพก็ตัดไปที่ปฏิบัติการเลยครับ เราเห็นยานเกราะล้อยาง Stryker กำลังยิงปืนกล แบบว่าระดมยิงเลย เสียงดังสนั่นมาก
ใช่ค่ะ ดูจากภาพแล้วมันไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันเล็ก ๆ น้อย ๆ เลย
ไม่ใช่เลยครับ สเกลมันใหญ่กว่าข่าวที่เราเคยได้ยินมาเยอะ
คือสิ่งที่เห็นในคลิปมันยืนยันข้อมูลในรายงานเลยค่ะ ว่านี่คือปฏิบัติการทางทหารแบบผสมเหล่า
ผสมเหล่า หมายความว่ายังไงนะครับ
ก็คือไม่ได้มีแค่ทหารราบเดินเท้าอย่างเดียว แต่มีการสนธิกำลังกันอย่างเป็นระบบเลยค่ะ ทั้งทหารราบ ทหารม้าที่ใช้ยานเกราะ Stryker
ครับ
แล้วก็มีทหารปืนใหญ่ที่คอยยิงสนับสนุนจากระยะไกลด้วย
อ๋อ แสดงว่ามีการวางแผนมาอย่างดีมาก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าแน่นอน และมันก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากด้วย
เป้าหมายคืออะไรล่ะครับ
เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ สาม จุดค่ะ
สามจุดเลย
ค่ะ มีบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว แล้วก็แนวคลองแผง เพื่อสร้างแนวป้องกันขึ้นมาใหม่ที่เขาใช้คำว่ากำแพงเหล็ก
กำแพงเหล็ก ฟังดูแข็งแกร่งมากเลยนะครับ
ค่ะ คำนี้มันมีความหมายซ่อนอยู่
ยังไงครับ
คือมันเกิดขึ้นมาจากความล้มเหลวของแนวป้องกันเดิมนะคะ
อืม
ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปเนี่ย จะเห็นว่าก่อนหน้านี้แนวชายแดนตรงนั้น เป็นแค่รั้วลวดหนามธรรมดา
ครับ ซึ่งมันคงไม่ได้ผลเท่าไหร่
ไม่ได้ผลเลยค่ะ มีรายงานระบุชัดเจนเลยว่า ฝ่ายกัมพูชามักจะลักลอบเข้ามาตัดรื้อแล้วก็ขโมยเอาลวดหนามไปขายเป็นเศษเหล็ก
อ๋อ คือปัญหามันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใช่ค่ะ จนมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ดังนั้นการเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบครั้งนี้ แล้วใช้คำว่ากำแพงเหล็กเนี่ย มันคือการส่งสารที่ชัดเจนว่า พอแล้วจะไม่ยอมให้เป็นแบบเดิมอีกต่อไป
เข้าใจเลยครับ มันคือการแสดงเจตนาที่ชัดเจนว่า พอแล้วกับรั้วลวดหนาม เราจะสร้างกำแพงเหล็กขึ้นมาแทน
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งภาพปฏิบัติการที่ใช้ทั้งยานเกราะทั้งปืนใหญ่ มันก็ทรงพลังจริง ๆ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อดคิดไม่ได้ว่า แล้วอีกฝั่งของภาพนั้นล่ะครับ หมู่บ้านที่อยู่ตรงนั้น สภาพมันเป็นยังไงบ้าง
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะอานุภาพของอาวุธที่ใช้ในปฏิบัติการระดับนี้ มันมหาศาลมาก โดยเฉพาะจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกพูดถึงในรายงาน
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าจรวดชนิดนี้ไม่เหมือนกระสุนปืนใหญ่ทั่วไปนะคะ มันคือระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายล้างพื้นที่เป็นวงกว้าง
คือมันไม่ได้ยิงทีละนัด
ไม่ใช่ค่ะ มันยิงออกไปเป็นชุด เพื่อกวาดล้างเป้าหมายในพื้นที่ใหญ่ ๆ ดังนั้นพอถูกนำมาใช้ในพื้นที่ที่มีบ้านเรือนอยู่ ผลกระทบที่ตามมามันจึงรุนแรงมาก
ซึ่งในรายงานภาคสนามของคุณมะเดี่ยว พงศกรหงจันทร์ ก็ฉายภาพนั้นได้ชัดเจนมากเลยครับ
ค่ะ
เขาเล่าว่าหลังจากเสียงปืนสงบลงเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาหลายวันเลยในการปิดพื้นที่เพื่อเก็บกู้วัตถุระเบิด
อ๋อ คือมันยังตกค้างอยู่เต็มไปหมด
ใช่ครับ พอคอดมีนายสิ่งที่เห็นก็คือสภาพบ้านหนองจานที่พังยับเยินเลย บ้านเรือนเสียหายหนักมาก กำแพงพังเป็นแถบๆ หลังคาโหว่มีรอยสะเก็ดระเบิดอยู่ทุกที่เลยครับ
เหมือนสมรภูมิเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วในรายละเอียดของความเสียหายเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก
จุดไหนคะ
คือถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลในภาพใหญ่ จะเห็นว่าหนึ่งในบ้านที่เสียหายหนักที่สุด เป็นบ้านของเจรัต
เจรัต
ครับ ซึ่งข้อมูลระบุว่าเป็นอดีตภรรยาของกำนันลี
กำนันลี
ที่เป็นผู้มีอิทธิพลชาวกัมพูชาในพื้นที่นะเหรอครับ
คนเดียวกันเลยครับ
คือบ้านของอดีตภรรยาผู้มีอิทธิพลฝั่งกัมพูชา ได้รับความเสียหายหนักจากการยิงของฝั่งไทย เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ
ซับซ้อนมากค่ะ มันบอกอะไรเราได้อย่างน้อยสองอย่างเลย อย่างแรกคืออานุภาพของอาวุธสงครามมันไม่เลือกฝ่าย
ครับ มันไม่สนใจว่าใครเป็นใคร
ใช่ค่ะ เมื่อจรวดตกลงมาความเสียหายก็เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน และอย่างที่สองซึ่งสำคัญมาก คือมันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของผู้คนในพื้นที่ชายแดน
อืม
คือมันไม่ได้มีแค่เส้นแบ่งเขตแดนที่ชัดเจน แต่มันมีการแต่งงานเข้าไปมา มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติ เส้นแบ่งของเรากับเขา มันอาจจะไม่ได้คมชัดเหมือนบนแผนที่ทหารนะคะ
แล้วความขัดแย้งแบบเนี้ยมันก็เข้ามาฉีกถึงสายสัมพันธ์พวกเนี้ยจนขาดไปเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วท่ามกลางความเสียหายทั้งหมดนั้น มันมีกรณีศึกษาหนึ่งที่ทำให้เราเห็นภาพผลกระทบต่อคนธรรมดาได้ชัดเจนและ สะเทือนใจที่สุด
เคสไหนคะ
คือเรื่องราวของคุณป้าอมรศิลาเวียงอายุ หกสิบสาม ปีครับ ในรายงานเล่าว่าบ้านของคุณป้าอมรไม่ได้แค่เสียหายบางส่วนนะแต่คือหายไปทั้งหลังเลย
ค่ะ หายไปทั้งหลัง
ครับ ใช้คำว่าหายไปได้เลย
เพราะอะไรคะ โดนอะไรเข้าไป
จากข้อมูลคือบ้านของคุณป้าโดนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ากลางบ้านเต็มๆหนึ่งลูก
โอ้
แล้วยังมีที่ตกลงบริเวณรอบๆบ้านอีกห้าลูก
ห้ารอบบ้าน รวมเป็นหกลูกในบริเวณเดียวกันเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จรวดที่ออกแบบมาเพื่อทำลายล้างพื้นที่วงกว้าง ตกลงมาหกลูกในบริเวณบ้านหลังเดียว
แทบไม่เหลืออะไรเลยสิคะ
ไม่เหลืออะไรให้เรียกว่าบ้านได้อีกต่อไปครับ ฟังแล้วมันจุกนะครับ บ้านไม่ใช่แค่พัง แต่คือหายไปเลย
อืม
สำหรับคนอายุ หกสิบสาม ปีเนี่ย บ้านมันคือทุกอย่างที่สร้างมาทั้งชีวิตเลยนะ
ค่ะ
มันคือความทรงจำ คือพื้นที่ปลอดภัย
การที่มันหายไปในพริบตามันคงเป็นอะไรที่ทำใจยากมากจริงๆ
นี่แหละค่ะที่เรียกว่า ต้นทุนของสงคราม ที่ประชาชนต้องแบกรับโดยตรง ภาพของบ้านที่พังจนไม่เหลือซาก มันเป็นรูปธรรมที่ทรงพลังกว่าตัวเลขความสูญเสียในรายงานทางทหารเยอะเลย
และพอเกิดความสูญเสียหนักขนาดนี้ขึ้น คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วยังไงต่อ การเยียวยาเป็นยังไง
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลยครับ กรณีของคุณป้าอมรเนี่ย ทางการได้เข้ามาประเมินความเสียหายของบ้านทั้งหลังไว้ที่ สองแสนสามหมื่น บาท
สองแสนสามหมื่น บาท
สำหรับบ้านทั้งหลังที่หายไป
ค่ะ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่วิธีการช่วยเหลือครับ ตัวเลข สองแสนสามหมื่น ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เงินสด
อ้าว แล้วเป็นอะไรคะ
เป็นการช่วยเหลือในรูปแบบของค่าวัสดุก่อสร้างเท่านั้น
หมายความว่าให้เป็นของเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แต่ที่สำคัญกว่าคือ ส่วนค่าแรงช่างในการก่อสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ทั้งหมด คุณป้าอมรต้องเป็นคนรับผิดชอบหามาจ่ายเอง
เดี๋ยวนะคะ คือรัฐให้แค่วัสดุ แต่ค่าแรงสร้างบ้านชาวบ้านต้องออกเองเหรอคะ
ใช่ครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างนโยบายกับความเป็นจริงของผู้ประสบภัยเลยนะ
ครับ
คือในมุมของรัฐการให้เป็นวัสดุมันอาจจะดูโปร่งใส แต่ในมุมของชาวบ้านที่เพิ่งเสียทุกอย่างไป เขาจะไปหาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่าแรงช่างล่ะคะ มันเหมือนเป็นการสร้างภาระซ้ำซ้อนให้คนที่เดือดร้อนอยู่แล้ว
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เรื่องมันซับซ้อนไปอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ คุณป้าอมรเล่าว่าวันที่ไปเซ็นเอกสารที่อำเภอเพื่อรับการช่วยเหลือเนี่ย ในเอกสารที่ให้เซ็นกลับระบุตัวเลขยอดเงินไว้แค่ แปดหมื่น บาทเท่านั้น
เดี๋ยวนะคะ จาก สองแสนสามหมื่น เหลือแค่ แปดหมื่น ในเอกสาร
ใช่ครับ คือทางการประเมินให้ สองแสนสามหมื่น แต่เอกสารที่เซ็นจริง ๆ มีแค่ แปดหมื่น
แล้วเงินส่วนที่หายไปแสนกว่าบาทมันไปไหนคะ หรือว่ามันมีคำอธิบายอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้
นั่นน่ะสิครับ ซึ่งในรายงานก็บอกว่าไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้เลยว่า เงินส่วนที่เหลือจะได้รับเมื่อไหร่ หรือจะมาในรูปแบบไหน มันเลยกลายเป็นความคลุมเครือซ้ำเข้าไปอีก
เรื่องนี้มันชวนให้เราตั้งคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะว่า ระบบการเยียวยาผู้ประสบภัยจากความขัดแย้งของบ้านเราเนี่ย มันตอบสนองต่อความต้องการจริง ๆ ของผู้เดือดร้อนได้ดีแค่ไหน
อืม
คือกรณีของคุณป้าอมร มันไม่ใช่แค่ปัญหาของคุณคนเดียว แต่มันอาจจะสะท้อนภาพใหญ่ของปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่ผู้ได้รับผลกระทบต้องเจอกับความไม่แน่นอนถึงสองชั้นเลย
สองชั้น
ค่ะ ชั้นแรกคือภัยจากสงครามที่ไม่รู้จะเกิดอีกเมื่อไหร่ และชั้นที่สองคือภัยจากกระบวนการให้ความช่วยเหลือของรัฐ ที่เต็มไปด้วยความล่าช้าและไม่ชัดเจน
และในระหว่างที่ต้องรอคอยความช่วยเหลือที่ไม่แน่นอนนี้ ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะครับ รายงานระบุว่าทุกวันนี้ชาวบ้านยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงอยู่เลย
ค่ะ
มีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของพวกเขาได้ดีมาก คือ พวกเขาบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะอพยพทันที หากมีการปะทะกันรอบที่ สาม เกิดขึ้นอีก
คำว่ารอบที่สามเนี่ยมันบอกอะไรได้เยอะเลยนะคะ มันหมายความว่าในใจของพวกเขานั้น สงครามมันยังไม่จบ
มันแค่หยุดพักชั่วคราว
ใช่ค่ะ และพร้อมจะกลับมาได้ทุกเมื่อ นี่คือสภาวะที่เรียกว่า สันติภาพที่เปราะบางค่ะ ถึงแม้จะไม่มีเสียงปืนแล้ว แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความหวาดกลัว มันยังฝังลึกอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน
จริงครับ และพื้นที่ก็ยังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เพราะยังมีการตรวจพบและเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างอยู่เรื่อย
เวลาจะออกไปทำไร่ทำนาก็ยังต้องระวังอยู่ตลอด
ๆ ใช่ครับ มันคือการใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงทุกวันเลย
น่าเศร้าที่สภาวะแบบนี้กลายเป็นความปกติใหม่ของพวกเขาไปแล้ว
พอเรานำข้อมูลทั้งหมดมาปะติดปะต่อกันในวันนี้ เราได้เห็นภาพที่ครบถ้วนและซับซ้อนขึ้นมากเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นภาพความมุ่งมั่นของฝ่ายทหารในปฏิบัติการกำแพงเหล็ก
ค่ะ ซึ่งก็มีเหตุผลในมุมของความมั่นคง
ใช่ครับ ไปสู่ภาพของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพลเรือน ความเสียหายอย่างหลักของบ้านเรือน และสุดท้ายคือเส้นทางการฟื้นฟูที่เต็มไปด้วยอุปสรรค
ใช่ค่ะ เรื่องราวเล็กๆ ของชาวบ้านคนหนึ่งอย่างคุณป้าอมร มันได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นภาพใหญ่ของต้นทุนที่มองไม่เห็นของความขัดแย้งตามแนวชายแดน
ครับ
ซึ่งเป็นต้นทุนที่ประชาชนต้องแบกรับไปอีกนานมาก หลังจากที่เสียงปืนเงียบลงไปแล้ว มันไม่ใช่แค่บ้านที่พัง แต่คือความรู้สึกปลอดภัยที่สูญสิ้น คือชีวิตที่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ท่ามกลางความไม่แน่นอน
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นทั้งภาพของปฏิบัติการทางทหารที่ประสบความสำเร็จในการสร้างกำแพงเหล็ก และภาพความเสียหายกับการเยียวยาที่ไม่แน่นอนนี้แล้วคำถามที่เราอาจต้องกลับมาทบทวนกันก็คือ ชัยชนะในความขัดแย้งบริเวณชายแดนนั้น แท้จริงแล้วมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเราจะวัดผลของมันด้วยอะไรระหว่าง พื้นที่ที่ยึดคืนมาได้กับชีวิตของผู้คนที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ จากซากปรักหักพัง